หูฟังเอียร์บัทเกมมิ่งสำหรับ PlayStation จากทาง Razer รุ่น Hammerhead HyperSpeed ที่ทำไมถึงหล่อได้ขนาดนี้ แถมราคาไม่ถึง 3 ใบเทา ดีไซน์ภายนอกมีความ clean สีเทาอ่อนๆ และพอมีโลโก้ PlayStation ยิ่งดูแพงไปอีก ส่วนตรงนี้มีไฟแจ้งเตือนสถานะแบตเตอรี่ด้วยนะ พอมาดูด้านในแค่เปิดฝาออกผมนี่ขนลุกซู่เลย สวยมากและอึ้งตรงไฟที่ได้ Chroma RGB ที่ให้แสงเหมือนกับพวกคีย์บอร์ดของ Razer เลยอย่างฟินน่ะ แล้วการเชื่อมต่อไม่ได้เชื่อมได้แค่เครื่อง Play นะ จะ PC หรือมือถือก็เชื่อมได้ เพราะมีทั้ง Wireless 2.4 ได้แบบ Hyper Speed ด้วย Dongle Type C กับ Bluetooth 5.2 พร้อมฟีเจอร์ Dual ANC ตัดเสียงรบกวนช่วยให้เสียงพูดชัดเจน แม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่สงบ รูปแบบ In-Ear ทำให้พกพาสะดวกจะเอาไว้เล่นเกมคอนโซลอยู่บ้าน หรือออกไปจอยกับเพื่อนที่ไหนก็ได้ feel จากราคาปกติ 4,990 เหลือเพียง 2,990 บาทเท่านั้น ตั้งแต่วันที่ 26 กันยายนจนถึง 1 ตุลาคมนี้พ่อบ้านแบบเราห้ามพลาดไปช็อปเลยที่ JIB.